วัดสิริมงคลโมเดลนะคะ เนื่องจากว่าพระคุณเจ้าจากรัฐเท็กซัสนะคะ วัดมีชัยสุวรรณรามนะคะ ต้องการเห็นบริบทการยกนะคะ การมัดสายพานการควบคุมการอัญเชิญประดิษฐานนะอย่างละเอียดนะจากวัดสิริมงคลนะคะตำบลโคกแสมสารอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นแนวทางนะให้กับวัดมีชัยสุวรรณรามนะคะที่รัฐเท็กซัสนะสหรัฐอเมริกานะคะได้ทำงานนะอย่างรัดกุมนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างนะในการที่ ทำงานกับนะชาวต่างชาตินะที่จะต้องมีการสื่อสารนะโดยเฉพาะนะการเห็นนะทั้งภาพนะภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะจะทำให้พระคุณเจ้านะวัดมีชัยสุวรรณรามรัฐเท็กซัสนะคะ control กับนะคะทีมงานนะที่ทีมยกนะคะได้ง่ายขึ้นนะ ทางร้านจำเป็นจะต้องนะลงภาพรัวๆแบบนี้นะเพื่อที่จะเป็นโมเดลนะในการทำงานนะให้พระคุณเจ้านะคะวัดมีชัยสุวรรณรามรัฐเท็กซัสนะทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ น้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนทำให้งานนี้สำเร็จนะทั้งพระคุณเจ้านะคะ พระคุณเจ้าพระครูสุวัฒน์จันทโชตินะและท่านเจ้าภาพนะ คุณพี่เจี๊ยบนะคะ วิไลพันธนชาตินะกราบสาธุสา